เพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะช่องตะวันล้านสาเราพาทุกคนทุกท่านมาเที่ยวตลาด นัดกิงมอหรือฝั่งหน้าตลาด น้ำราชมงคลสุรินทร์นะคะเราจะพาทุกคนทุกท่านเข้าไปตลาดนัดผ้าไหมก่อนที่จะเข้าไปก็จะเห็นน้องช้างสองตัวพี่ฟ้าใสพี่น้องขวัญแล้วก็อยู่ด้านหน้านะคะทุกคนก็มา ให้อาหารเสริมน้องทั้งสองได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ ไปชมบรรยากาศผ้าไหมข้างในกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของดีจากแม่เสมอตนอเสียนะจ๊ะขายไม่แพง เริ่มต้นที่พันขึ้นครับ
โอเค สวยๆนะคะ
ทอเองครับคนแก่ในหมู่บ้านสนวนทั้งหมู่บ้านนะครับ
สนวนไหนคะพี่
สนวนตำบลตากูครับ
อ๋อค่ะ
เฉพาะคนแก่ทอนะครับฝีมือนี่ฮะฝีมือรุ่นรุ่นรุ่นเก่านะฮะ
นี่เก่าใช่ไหม
ครับถ้ารุ่นใหม่ก็แบบผมทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยนะครับ มาที่ครับแม่เสมอตลอดเสียงครับสิบสองหมู่ห้านะฮะตำบลตะกูอำเภอขวาวศรีนครินทร์นะ
<laughs> ครับผม
แม่ผมทอเองแม่ท่านอายุเจ็ดสิบสี่แล้วท่านสร้างกลุ่มเครือข่ายแม่บ้านทอผ้าไหมเพื่อสร้างอาชีพเพื่อสร้างรายได้แต่ก็ได้กำไรนิดหน่อยครับประมาณผืนละร้อยไม่เกินไม่เกินเนี่ยฮะเฉพาะค่าน้ำมันจากกระเป๋ามานี่ก็ไปกลับก็ห้าสิบบาทแล้วครับ
อ๋อค่ะ โอเค
ที่เหลือห้าสิบบาทก็ไว้กิน
สู้ๆสู้ๆครับผม
ขอบคุณครับ
คนเราเข้ามาผ้าไหมแล้วนะเนี่ยฝั่งนี้ตลาดผ้าไหม ก็จะมีผ้าไหมมีกระเป๋านะคะเดินในตลาด นะคะ เราเห็นมะม่วงกิโลละสิบบาทก็จะซื้ออยู่นะทุกคน ค่ะเพื่อนๆเราก็เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะนี่คือผ้าไหมผ้าพันคอ เดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อนๆดูก่อน ไป แอดมินเจอมะม่วงโลละสิบบาทแอดมินว่าจะซื้อคนเยอะมากก็เลยถอยก่อน คุณยายบุกละตรงนั้นสวัสดีแม่สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ มาเยี่ยมมาทักทายกันอีกแล้ว เดี๋ยวค่ะแม่ไม่ขยันไม่ได้หนูไม่มีคลิปเก็บไว้แม่ สวัสดีค่ะคนสวยโอเค นี่ผ้าไหม พี่เหน่งสีขอรภูมิค่ะ นี่รวยๆรับทรัพย์ปังๆพี่เหน่งเขาบอกแต่เช้าเลย อ่ะเดี๋ยวเหน่งมีแขกเดี๋ยวเราไปเนาะเพื่อน เพราะมัน ให้ชมดีกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่เกินคำบรรยายแล้วเนอะสินะคะเกินคำบรรยายแล้วเดี๋ยวเราไปข้างในกันนะคะ ค่ะทุกคนเราก็เนี่ย ดูผ้าไหมนะคะสวยๆนะคะสวยงามเลยนะคะไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตะวันสวัสดีนะคะ
อ่า
เจอน้ำยาซักผ้าไหมนะคะทำสดๆจากร้านค่ะ
อ่า แค่ โอเคค่ะ
ผ้าไหมสวยๆนะคะ งานเขียนทองก็มีนะคะ
อ่า งานเขียนทองก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รับเขียนด้วยนะคะผืนละแปดร้อยบาทจ้า
อืม รับเขียนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนงานเขียนของคุณเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บนึง
อ่ะได้ก็ได้ค่ะ มา โอ้เป็นผ้าเขียนนะคะทุกคนอันนี้ผ้าไหมมาจากที่ไหนเนาะ
อ่าขอสินรินทร์ค่ะ
ผ้าไหมสีขาวเสียนรินนะคะ อันนี้น้องเขียนเองใช่ไหม
ไม่จะเป็นนักศึกษาเรียนแล้วก็
อ๋อเป็นนักศึกษาเรียนเขียนนะคะผืนละแปดร้อยเลยเหรอ
ค่าเขียนค่าเขียน
ถูกนะ ถูกนะ <laughs> ถ้าเขียนนะคะ
ค่าเขียนค่ะ ค่าเขียน
โอ้โหสวยมากเลยด้วยอันนี้ผืนเท่าไหร่คะ
ค่ารวมทั้งค่า อันนี้สามพันห้าค่ะ
สามพันห้าร้อยบาทนะ ผ้าเขียนทองนะคะน้องเขียนได้สวยมากเห็นไหมคะเพื่อน
ค่ะ
ถ้าติดต่อช่างเขียนก็อยู่เบอร์อะไร
ราชมงคลค่ะ
ราชมงคลอ๋อ
ค่ะมาที่เทคโนได้เลยค่ะสาขาสิ่งทอและการออกแบบ
เทคโนได้เลย ค่ะติดต่อในการออกแบบ
ค่ะ
หนูที่ทอผ้าอยู่ราชมงคลเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็อันนี้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าไหมนะคะ
พี่ตะวันยังไม่ได้เข้าไปหาเลยพี่อยากดูตัวนั้น ว่าจะไปหาอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวยังไงนี้ก่อน
อันนี้อันนี้
อันนั้นนั้นอันนั้น
เข้ามาได้ก็ได้
เอามาทั้งสองเลย นะ
นี่เดินเข้าทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้เดินมาดูได้เลยค่ะ
โอเคโอเคโอเค นะคะเพื่อนฟรีอันนี้ของงานของนักศึกษามราชมงคล งามนี่นะคะเขาเขียน เขียนได้ปราณีตเลยอันนี้ผืนเท่าไหร่หนู
อันนี้ก็สามสามพันแปดสามพันห้าร้อย
ทำไมถูกจังเออวันนั้นเขา
ก็ก็ผ้าไม่แพงแล้วเราก็เขียนเอง
เขาเขาให้เขาให้หวยหกเนาะที่มันออกหกห้า
เหรอ หนูก็ลืมนะ
เออท่านั้นอ่ะ ให้หกพี่ก็นึกว่าจะหกอะไรที่บอกออกมาออกหกห้าหกห้าแล้วหกสองอ่ะ
เออเนาะ จริงเหรอ จริง
ใช่
หนูลืมนะ
เลขออกหกสองเขาให้หกไง <laughs> ที่เราเข้าไปแกบอกว่าให้หกอ่ะมันออกหกสองเฉยเลย
นี่ค่ะ ได้เลยนะคะ
นะคะ สวยงามนะคะอันนี้งานของมราชมงคลพี่ตะวันไม่มีเวลามาหาอาจารย์เลยไหม
มาได้เลยตอนนี้ตอนนี้กำลังทออยู่มาดู
ใช่ไหม
step การทอได้เลยไม่เป็นไร
บอกโทรแล้วใช่ไหม
ทอแล้ว
อาจารย์เลยจะเนี่ยมันยากตรงที่เราพบอาจารย์นี่แหละ
มาเลยเดี๋ยวจะทอให้ดู
อันนี้สายน้ำใช่ไหม ใช้
ใช่ค่ะน้ำไหลน้ำไหล
น้ำไหล อ๋อน้ำไหลเขา
อ่าน้ำไหลที่เอ่อลายลายที่เหลือๆมาเรามาผสมผสาน
สีได้เยอะเลย อืม มาผสมผสานให้เข้ากันใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้เริ่มทอแล้วใช่ไหม
ทอแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตะวันจะจะแวะสักวันก่อน
ค่ะอันนี้ก็มัดหมี่สวยๆมัดธรรมดาค่ะ
มันต้องไปวันธรรมดาใช่ไหม อืมต้องติดต่อวันธรรมดาเอาเบอร์อาจารย์ไว้อยู่
เข้าไปเลยไม่ต้องติดต่อเลยเข้าไปเลยหนูอยู่ตลอด
บอก
จ้ะ
หนูเริ่มทอเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมเดี๋ยวเราจะ แล้วมัดมัดอันมัดแกะออกได้ใช่ไหม
แกะออกแล้วเสร็จแล้ว
ทำไมเขียนถูกจังล่ะ
เอาก็ให้เด็ก
แปดร้อยนะ อืม
ให้เด็กเขียนมีรายได้เราไม่ได้รับแพงเด็กนักศึกษาที่เรียนสาขานี้เขาก็จะเขียนด้วยอะไรด้วยค่ะ
อ๋อนะคะ อืมอืมอืม อืมเขียนแบบนักศึกษาเขียนแบบอ๋อค่ะค่ะค่ะแปดร้อยบาทเองเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ ค่า
เดี๋ยวติดต่อได้เลยค่าเขียนนะคะโอเค
ผ้าไหมลายสุดๆก็
แล้วก็น้ำยาซักผ้าไหม แค่หกสิบบาท
ผลิตภัณฑ์ขายดี
ขายดีหกสิบที่อื่นก็ขาย
อันนี้ราคาส่งนะคะราคาขายก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบทั่วไปตามเน็ตตามไลน์ได้นะคะอันนี้ราคาส่ง
อ่า อืมอืม ส่งหกสิบบาทนะคะน้องก็ขายราคาสูงเลย ถึงว่าราคาอัพอยู่ที่ต้นเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะต้นทุนเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะไปนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ตะวันจะไปหาทักวันอยู่
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อืมอืมอืม นี่ผ้าไหมนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะนี่ผ้าไหมวางนะคะ มาจากไหนคะนี่ สีขอนะคะอันนี้ผ้าไหมจากสีขอมียุงไหมฝนตก มีบาง โอเคนะพี่ไปเด้ออันนี้ของพี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เนี่ยร้านใหญ่อันนี้ผ้าไหมมาไม่เยอะเนาะ เนี่ย ยาย ผ้าไหมงามเถอะยาย เลยค่ะ นี่นะคะนี่คุณยายนั่งอยู่หลบๆนะคะว่ามีดูให้ดีนะคะมีผ้าไหมหลบก็มีนะคะทุกคนสวยด้วย <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหม เมืองสุรินทร์ตลาดราชมงคลเนาะ หรือว่าตลาดกินมอหลากหลายลวดลายผ้าไหมนะคะเต็มเลยนะเพื่อนนะสิให้เลือกมากมาย นะคะ โอเค แม่หวัดดีค่ะแม่ ฝนตกบ่บ้านฝนตก
ตก ขึ้นวันก่อนอ่ะตกแห้ง
บ่ อืมอืม หนูหวัดดีจ้า ค่ะ มียุงบ่
ลมไหล
อืมเปิดพัดลมลายยุงนะคะ นี่น้องผ้าไหมร้าน น้องจันรัตน์จันทปุณรัตน์นะคะ เนี่ยผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อืม อาหมอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
เป็นไง
วันนี้สดชื่นค่ะ อากาศฝนตก
สดชื่น ฝนตกเนาะฝนตกหนักไหมที่บ้าน
อ่าฝนตก ตกหนักอยู่ค่ะเมื่อวานแต่ว่าวันเมื่อเช้าไม่ไม่ได้ตกนะเมื่อคืนไม่ได้ตกแต่ว่ามันตกตอนเย็นค่ะ
อืม อันนี้เรามา ร้านนภาพัฒน์
ผ้าไหม
ผ้าไหม
สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติสุรินทร์นะคะก็จะมาแวะทุกทุกอาทิตย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ตลาดนัดราชมงคลหรือตลาดกินมอนะคะเดินเข้ามาในในเลยนะคะก็จะเป็นผ้าสีธรรมชาติสวยงามนะคะ
วันนี้จะโชว์ผ้านี่ค่ะ
อ่ะโอเคโชว์โคม
โฮโคม มันเป็นโฮโคม
อ่ะเป็นหุ่นโคมมา
โฮโคมโฮสีธรรมชาติอันนี้เดี๋ยวเอา
อืมอืม
อันนี้เป็นโฮลโคมนะคะก็ทำโฮล
อืม
โฮลเป็นเตือดแล้วก็ทำเป็นโคมนะคะจะสังเกตเห็นโคมอยู่ตรงกลาง
ตรงไหนอ่ะ
นี่ค่ะมันจะมีตรงวงอะค่ะ ดูมันจะมีวงอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าโคมเหมือนโคมค่ะที่เป็น
อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อมองไกลๆจะเห็น
ค่ะมองไกลๆเนาะจ้ะ
อ่าอาจะเห็นเป็นโคม
เพราะว่ามันจะยากกว่าเดิมเพราะว่าแค่ทำโฮลธรรมดามันก็ต้องใช้กระสวยเจ็ดแปดอันแล้วค่ะ
อ่า
ตอนนี้โคมเขาก็จะมัดเริ่มเพิ่มความละเอียดขึ้นมาอีก
อ่า
จะมีซับซ้อนในนั้นนะคะ
ถ้ามองถ้าไม่มองไกลจะไม่เห็นนะ
อ่าจ้ะเนี่ยค่ะแล้วตัวนี้เป็นผ้าสามตะกอเหยียบหกเป็นสีธรรมชาติ
อ่า ผืนเท่าไหร่คะผืนนี้
ตัวนี้สามพันค่ะ
สามพันนะคะ
ค่ะเป็นโฮลโคมค่ะ
ปูนโคม
คือโฮลธรรมดาก็ประมาณราคาประมาณสองพันหกสองพันแปดแล้วค่ะ
อืมอืม
ทีนี้มันเพิ่มความยากมาอีก อันนี้เป็นสีธรรมชาติเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ซื้อธรรมชาติจากอะไรคะนี้
ตัวนี้สีแดงจากครั่ง
อ๋อ
สีเขียวจากเขหมักโคลน
อืม
เนี่ยค่ะเขียวเล็กๆเนี่ยค่ะเขียวจากเขหมักโคลนตัวนี้ก็คือแดงครั่งค่ะ
อืมอืม อืมอืม
เนี่ยเหลืองจากเขค่ะเพราะว่าเขมันจะติดทนนานเขาเขาจะชอบเขกันเพราะว่าเขมันติดทนนานมันไม่ออกนะคะ
อ๋อ อืมอืม อืมอืม
อ่าส่วนเขียวก็คือเขหมักโคลนมันก็จะเป็นเป็นเขียว
เป็นเขียวใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเป็นเขียวแล้วก็ไปหมักโคลนอีกทับอีกมันก็จะสีมันก็จะละมุนค่ะ
อืม ราคาสามพัน
ราคาสาม
มีชายคุยหน้านางด้วย
ใช่ค่ะมีมีเจียค่ะก็เรียกเจียจ้ะเจียค่ะจ้ะ
เจือยเจือย เจือย
สวยผ้าหนาค่ะ
หนาหนาค่ะ
ผ้าหนาเลยค่ะ จ้ะ
สามตะกอหนา
สามตะกอเหยียบหกค่ะ
เหยียบเหาะ
จ้ะเหยียบหกสองเม็ดสองเม็ดยี่สิบ
คนอ้วนนุ่งได้
ได้ค่ะได้เนี่ยค่ะสวยเลยค่ะ
อืมคนอ้วนนุ่งได้ สวยเลยนะคะอ๋อ
ตัวนี้ใช่ จ้ะ
อยู่ร้านณภาพัฒน์ผ้าไหม
สวยค่ะ สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติสุรินทร์นะคะ
ค่ะ จ้ะ
ก็ราคาสามพัน
ราคาสามพันค่ะสีชมพูเขาก็สีชมพูเขาก็ทำได้สีชมพูจริงๆ
สามพัน อืม
สีชมพูก็คือคลั่งไม่หมักโคลน
อ๋อเหรอคะ
มันจะเป็นชมพูชมพูนะคะ
อันนี้คือทั้งเครือไหม
อ่าเคลือบเป็นเคมีอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นสีธรรมชาตินี่ข้างนอกเป็นสีธรรมชาติหมด
อืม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 
เจ้านี่จะทำผ้าได้แน่นและหนา
อืม อืม
ค่ะงานเขาจะเป๊ะค่ะ
งานเป๊ะมากเลยนะคะไม่มีตำหนิเลยแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกอะไรที่ขาวขั้นอะ
งานเป๊ะค่ะ ไม่มีค่ะ ไหนคะ
ขั้นตีนบนล่างเลยไง
เชิงเหรอคะ
เออเชิง
ค่ะไม่ไม่ใช่ไม่มีเชิงโฮลจะไม่ค่อยมีเชิง
ไม่ไม่อันนี้เขาจะนี่ขั้นขาวข้างบนข้างล่าง
จ้ะใช่ใช่ค่ะขั้นขาวค่ะ นี่จ้ะ
อืม
โฮลมันจะทำค่อนข้างทำยาก
เป็นผ้าไหมมาจากที่ไหนอันเนี้ย
อ่าจากตำบลไอ้บ้านลำหกตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
บ้านน้ำหอก
ลำหกลำหกค่ะลำหกบ้านลำหกค่ะ
ลำหอก ค่ะอ๋อ
พวกนี้ก็จะเน้นเป็นพวกสีธรรมชาติทั้งหมดเลยทั่วไป
อืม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 
ทำค่อนข้างยากค่ะโฮลโดยปกติก็โฮลธรรมดาก็ยากอยู่แล้ว
ค่ะโอเค ค่ะค่ะ
อันนี้มาเพิ่มเป็นโฮลโค
ราคาสามพันบาท
ราคาสามพันค่ะ
ค่ะอยู่ร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็มาได้เลยนะคะเบอร์โทรน้องอ่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าหกเก้าหกหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
เพจด้วย
เพจนภาพัฒน์นอนเนนพอสำเภาสระอาแล้วก็พอสำเภาไม่หันอากาศชอช้างค่ะผ้าไหมสีธรรมชาติเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ นภาพัฒน์
นภาพัฒน์นะคะ
ค่ะนภาพัฒน์ค่ะ
ก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะคะเพื่อน FC
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็พามาชมผ้าไหมจนถึงร้านนภาพัฒน์เราก็จะขอจบไลฟ์นะเพื่อน FC ก็มาแวะได้เลยนะคะร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์สีธรรมชาตินะคะ
น้ำลายสับปะรดก็สวย
ก็ เราก็หวังว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะถูกใจในคลิปผ้าไหมของเราบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะ
ค่ะ
หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัย
ดูดูลายปลากับลายลายนั่นค่ะ
เพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ลายสับปะรดก็สวยนะคะ ค่ะนั่นลายปลาสวยมากค่ะนั่น
ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ
สีธรรมชาติ อันนั้นค่ะอันนั้นสับปะรดค่ะ
ค่ะ
ผ้าหนาค่ะ
เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ผ้าไหมสวยๆค่ะชมได้นะคะ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันนั้นสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ